กราบสวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีครับสวัสดี วันใกล้ใกล้ปีใหม่นะฮะ รอบหนึ่งก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญสตังค์นะครับสตางค์รูอย่างเงี้ยก็มีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเอามาให้ดูอีกแบบหนึ่งนะเป็นตัวอย่างที่เราไปหามาอันนี้ก็ เป็นเหรียญจากงานประมูลหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวมาดูว่าสตางค์รู ทั่วไปเนี่ยปกติสตางค์รู10สตางค์ธรรมดาอย่างเงี้ยที่ร้านขายออกก็ตกเหรียญหนึ่งแค่22บาทนะครับก็ผมก็ยังขายไม่ค่อยออกเลยก็คือถ้าเป็นสตางค์รูทั่วไปเล่นกันในตลาดใครขายได้ 40-50 บาทนี่ก็เก่งมากนะเพราะว่า ส่วนตัวนี่ขายหน้าไลฟ์อะไรเงี้ยขายตกเหรียญหนึ่งประมาณ20ต้นๆน่ะ22บาทผมไม่เคยเกินนี้เลยนะฮะณปัจจุบันนะถ้าซื้อเหมาเป็นชุดๆมันตกเหรียญหนึ่งแค่10กว่าบาทเองอะราคาก็จะถูกลงอีกนะครับซึ่งมันไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ แต่เหรียญเนี้ย ที่เราไปเจอมาเนี่ยมันจะมีความพิเศษเนาะก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเหรียญตัวนี้ก่อน10สตางค์รูปี2480เนี่ยเป็นปีสุดท้ายนะครับที่เขามีการจัดทำขึ้นมานะครับ ในประเทศไทยหลังจากรุ่นนี้มันจะไม่มี10สตางค์รูที่เป็นนิกเกิลแล้วนะฮะหลังจากนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินของรัชกาลที่8ปี2484นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีดีบุกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีสตางค์รูที่เป็นสตางค์รูละนะครับจะมีแค่ดีบุกเป็นรุ่นสุดท้ายละแล้วก็ตัวนี้จะเป็นนิกเกิลรุ่นสุดท้าย ข้างในมันจะประกอบไปเหมือนมันจะมีแร่เหล็กผสมอยู่ด้วยนะครับ แล้วปี2480เนี่ยเป็นปีหนึ่งที่พบว่ามัน ผลิตขึ้นมาจากโรงกษาปณ์ในประเทศไทยนะ ดังนั้นคือ ปีเนี้ย เนื่องจากปกติเหรียญสตังค์รูเนี่ยมันมีผลิต จากหลายที่มากมันไม่ได้ผลิตณสถานที่แห่งเดียวนะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีโรงกษาปณ์หลายแห่งนะ มีโรงกษาปณ์สิทธิการมี1 2 3 4มีหลายที่นะครับแล้วก็ผลิตที่ต่างประเทศด้วย แต่ปี2480เนี่ย เป็นปีหนึ่งที่ผลิตเป็นปีสุดท้ายผลิตมาไม่เยอะ นะครับแล้วก็ เป็นปีที่มีการทำเหรียญพวก Minor Error หรือว่าเหรียญผลิตผิดพลาดเยอะเช่น ตังรูที่ไม่เจาะรู มันจะพบในปี2480นี่แหละที่เป็นตัว10สตังค์นะครับคืออันนี้เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นพี่หนุ่มเคยทำไว้หลายปีแล้วไอตัวตังรูที่ไม่เจาะรูนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงสตังรู ตัวนั้นนะเราพูดถึงตัวนี้ มันเหมือนเป็นเหรียญหลังแบบ แล้วก็ไม่ได้เจาะรูด้วยนะ แล้วก็เป็นเหรียญที่ มันเป็นเหรียญแบบ full block grade เหมือนเป็นเหรียญหลังแบบแล้วไม่ได้เป็นเหรียญที่ไม่เจาะรูด้วยนะ <laughs> คือเป็นเหรียญที่ผ่านการเกรดโดยสถาบันของ PCGS นะครับ อันนี้ก็รับประกันว่าเหรียญมันแท้แน่ๆ เป็นเหรียญที่แท้แน่ๆ ระดับความสวยก็ MS 67 โอ้เหรียญหมุนเวียนระดับ 67 นี่คือสุดยอดแล้วนะคุณ เพราะปกติเหรียญที่มันจะไปแตะ 68 69 70 ได้ มีแค่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกพูปอะพวกพูปคือพวกประเภทขัดเงาอะไรทั้งหลายแหละที่พวกนั้นอะ มันผลิตน้อยแล้วก็ใส่ใจเรื่องจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างมากอะ ช่างที่ทำเหรียญก็ต้องใส่ถุงมือบล็อกก็ต้องดูละเอียด คือเหรียญมันทำน้อยครับ แล้วเขาใส่ใจตั้งแต่ทุกรายละเอียดในการผลิตเหรียญเลย นะครับ ดังนั้นคือ พวกที่จะสวยกว่าพวกไประดับแบบ MS 68 69 70 อะไรเงี้ย จะเป็นแค่พวกเหรียญขัดเงาซะส่วนมาก ส่วนเหรียญหมุนเวียนทั่วไปที่ผลิตออกมาทีละเยอะๆเป็นหลายๆล้านเหรียญอะไรเงี้ย การที่จะขึ้นไประดับ 67 ได้นี่คือต้องสวยมากเลยนะ เพราะว่าปกติมันจะมีร่องรอยจากการผลิตอยู่แล้วไม่มากก็น้อยครับ พวกเหรียญธรรมดาผลิตทีเป็นล้านเหรียญ นะครับ ดังนั้นคือเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมาก การันตีว่ามันไม่ผ่านใช้ ไม่เคยผ่านมือใครมาก่อนเลยนะครับ แล้วอยู่ในระดับ MS 67 แล้วเหรียญนี้ ในเว็บของ PCGS เขาก็จะมีบันทึกไว้ อันนี้คือข้อดีของเหรียญเกรดพวกนี้นะฮะ ก็คือเขามีบันทึกไว้ว่า นี่ Region Thailand MS 67 Full Block Grade 10 สตังค์เนี่ย อันนี้คือปี 2019 นะครับ มีการประมูลที่ฮ่องกง นะครับ บันทึกสถิติไว้อยู่ที่ประมาณ 1,260 เหรียญ 1,260 เหรียญปี 2019 2019 ค่าเงินบาท น่าจะอยู่ประมาณ 31 บาท เพราะตอนนั้นเงินบาทค่อนข้างแข็งค่านะครับ ประมาณ 30 ต้นๆ ถ้าคูณด้วย 31 เข้าไป อันนี้มันจะอยู่ประมาณ 39,000 บาท โดยประมาณนะครับ อันนี้คือเหรียญนี้นะ ไม่ถึงแสนนะ <laughs> เป็นเหรียญหลังแบบอะ เหมือนมันเหมือนเป็นเหรียญหลังแบบนะ ถ้าลักษณะอย่างเงี้ย คนไทยจะเรียกหลังแบบ แล้วก็เป็นเหรียญที่ไม่ได้เจาะรูด้วย เป็นสตางค์รู หน้าตาอย่างนี้เป็นสตางค์รูเนาะ สตางค์รู ไม่ได้เจาะรู แล้วเป็นหลังแบบอีก จริงๆไม่เจาะรูมันก็สุดแล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นราคา จากบันทึกนะฮะ Auction Appearance ตอนปี 2019 เนี่ย มันประมาณ 1,260 เหรียญ ก็ประมาณ 39,000 เนาะ ตอนนั้น ถ้าตีเป็นเงินบาท ณ ปัจจุบันมันก็ไปไกลอยู่นะ ปัจจุบันมันบาทหนึ่งประมาณ 35 ใช่ไหมครับ ถ้ามันจบราคาเดิมปัจจุบัน เจ้าของก็จะได้กำไรจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอยู่นะครับมันจะตกประมาณ 44,000 <laughs> ตีเป็นเงิน ถ้าสมมติว่าส่งไปประมูลที่ต่างประเทศนะ แต่เจ้าของไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า เพราะเหรียญนี้มันไม่ได้ประมูลในไทยนะครับเป็นเหรียญไทยที่ ถูกซื้อขายไป ในกลุ่มต่างชาติอะส่วนใหญ่เหรียญเกรดจะ ที่เราเจอเหรียญแพงๆอะไรส่วนใหญ่มันหลุดไปต่างชาติเยอะเหรียญจะราคาค่อนข้างแพงนะ พวกเหรียญอย่างเงี้ยแพงแต่คนไทยจะเล่นแพงกว่าเหมือนกันมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวกเหรียญหรือของธรรมดาอะไรเงี้ยที่แบบคนไทยไม่ค่อยเห็นค่าแต่ต่างชาติมันจะซื้อแพง <laughs> เหมือนพวกแบงค์พวกอะไรเงี้ยแบงค์ธรรมดาอะไรเงี้ยต่างชาติซื้อแพง เพราะว่าเขาไม่ได้พวกเล่นพวกหมวดข้อมมั่วหรืออะไรเจาะลึกนะ แต่ของพวกเนี้ยส่วนอยู่ในมือต่างชาติค่อนข้างเยอะเดี๋ยววันหลังถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวเราไปเจออะไร แปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะฮะอันนี้บอกก่อนนะว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีพศนะครับดังนั้นเวลาคุณเอาเหรียญประเภทนี้มาถามอย่ามาถามว่ามันเป็นพศอะไรที่เอาปี 2480 ให้ดูเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นปีสุดท้ายที่เขาทำเหรียญ10 สตางค์ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นปีหนึ่งที่เขามี remark ไว้ว่ามันเป็นปีที่มีการผลิตเหรียญ แบบพวก My Error ก็คือเหรียญตลกพวก ปั๊มพลาดเจาะรูเคลื่อนนะครับจริงๆรูมันต้องเจาะตรงกลางทีนี้มันไปเจาะข้างบนอย่างเงี้ย ค่อนข้างมากเพราะว่ามันเป็นปีสุดท้ายแล้วก็ทำในไทยด้วยคือรายละเอียดมันก็ไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้มั้งมันเขาก็มี remark ไว้ในบันทึกไว้นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอในปี 2480 นะครับ ที่เจอพวกเหรียญประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย ให้ก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นปี 2480 แหละแต่ในอันนี้มันไม่ได้มีบอกพศไว้นะ <laughs> เป็นเหมือนถ้าเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกสองก้อยสองด้านนะ เขาเรียกหลังแบบ คนไทยเรียกหลังแบบ โอเคนะฮะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ